โอเคผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาหัดเชื่อมเหล็กกล่องนะครับผมในเคสต่างๆแล้วกันนะครับผมก็ผมเตรียมไว้ประมาณนี้นะครับสักประมาณ4เคสนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะ สำหรับแบบแรกนะครับจะเป็นท่าเชื่อมในแนวดิ่งแบบนี้นะครับผมก็จะใช้วิธีการเชื่อมขึ้นนะครับโดยใช้ลวดเชื่อมจี้เหล็กฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ไล่น้ำเหล็กนะครับละลายไปติดกับเหล็กฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ หันปลายลวดเชื่อมนะครับให้เฉียงทะแยงมุมขึ้นบนสักนิดนึงนะครับความหนาเหล็กตัวนี้ขนาดประมาณ 1.5 มิลนะครับผมเหล็ก 4x2 นะครับก็เป็นเหล็กสำหรับทำโครงสร้างนะครับพวกโครงหลังคาโครงบ้านอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่แนะนำให้ความหนาต่ำกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้มิล 5 ในการทดสอบนี่เลยนะครับผม วิธีการเชื่อมผมนะครับจะเห็นได้ว่าผมค่อยๆแต้มทีละจุดไปนะครับผมไม่เดินยาวแบบว่าทีเดียวเลยนะครับโดยวิธีสังเกตนะครับเวลาที่เราจะเชื่อม เม็ดต่อไปหรือว่าเกล็ดต่อไปเนี่ยทิ้งระยะสักนิดหนึ่งนะครับผมโดยดูสีของเหล็กที่มันร้อนนะครับผมให้มันเย็นตัวลงนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังสังเกตไม่เป็นนะครับก็ใช้วิธีการนับก็ได้นะครับนับ1 2นะครับแล้วก็แต้มจุดต่อไปนะครับแล้วก็1 2ยกแต้มจุดต่อไป1 2ยก1 2ยกอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกัน เหล็กทะลุนะครับให้ความร้อนมันลดลงก่อนแล้วค่อยแต้มในจุดต่อไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูท่าต่อไปกันดีกว่าโอเคผมท่านี้จะเป็นท่าเชื่อมในแนวนอนดูบ้างนะครับผมก็ให้เพื่อนจี้จากด้านบนนี้นะครับเอียงลวดเชื่อมขึ้นเล็กน้อยนะครับเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็จี้จากด้านบน นะครับให้น้ำเหล็กย้อยลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองซ้ำดูแล้วกันทั้งสองแนวเลยนะครับผม จะเห็นได้ว่ารอบที่2ผมเดินเลยนะครับผมเดินยาวทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าในรอบแรกเราเชื่อมไปแล้วเหล็กตรงนั้นอ่ะมันหนาขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับรอยเชื่อมที่ได้นะครับ นี่คือการเชื่อมในแนวดิ่งนะครับผมโดยใช้วิธีการเชื่อมขึ้นนะครับ เป็นเม็ดๆเรียงขึ้นไปนะครับผมเชื่อมทั้งหมด2รอบนะครับที่เห็นนี่ก็คือเชื่อมทับไปอีก1รอบแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นการเชื่อมในแนวนอนนะครับผมรอบแรกก็ใช้การเชื่อมเป็นจุดๆเม็ดๆเรียงกันมานะครับแต่ในรอบที่2นะครับผมใช้วิธีการเชื่อมเดินยาวเลยนะครับไม่ได้ยกลวดเชื่อมเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่